พิมรี่พายแซวเพื่อนถูกหลอกตลอดไป ยี่สิบ ล้าน จ๊ะเถียงไม่ใช่ ยี่สิบ ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาอย่างมากมาย จนกว่าจะมีวันนี้สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสายแซบอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย ที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินสร้างตัวมาตลอดจนกระทั่งจู่ๆเธอก็ถูกหลอกเอาเงินหลายล้านบาทสาวจะได้มาเป็นแขกรับเชิญผ่านรายการ แฉ โดยมีสามพิธีกรมดดำชาพาดาดาวริดามะตูมเตชิรนันท์เป็นผู้ดำเนินรายการงานนี้สาวจะเผยเรื่องราวสุดช็อกที่โดนหลอกเงินอีกแล้วโดนหลอกไปแล้วกี่ล้านแม่ตกข่าวล่าสุดครั้งนั้น Forex ยี่สิบ ล้านครั้งนี้คูณไปเลยจะใครหลอกเกิดมาจากคนที่รู้จักเป็นวิธีหลอก ไม่ใช่รูปแบบเดินเข้ามาแล้วหลอกเงินเขาวางแผนเป็นเดือนเป็นปีแล้วจะบอกว่ามีราชการอยู่เบื้องหลังด้วยแต่ทางพิธีกรถามว่าโดนหลอกไป สี่สิบ ล้านเลยหรอซึ่งทางจะนั้นก็ไม่ยอมพูดออกมา โดยในครั้งนี้ทาวพิมรี่พายเผยคลิปล่าสุดพิมรี่พายเอมจะอย่าให้พวกมันเจอกันอีกเลย ความฮาการปะทะกันของเพื่อนรักจะนงผณีและเอมวิทวัฒน์มารวมตัวบ้านเพื่อนสามเพื่อนซีพิมรี่พายจะเอมตำส้มตำกิน กันทีมงานเรียกไปบอนิฟทีละคนเพื่อเล่นเกม จะลั่นชนะแน่ชนะอยู่แล้วของจริงทำเอาพิมรี่พายแซวทันทีอีจะโดนหลอก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านโดนหลอกตลอดไป หน้ายังไม่ฉลาดอยู่เลยด้านจะเถียงทันควันไม่ใช่ ยี่สิบ ล้าน จะหกสิบค่ะสองรอบค่ะพิมรี่พายดูดิ ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้เพราะว่าโดนหลอกเงินสดทางงานนี้นอกจากตำส้มตำกินกันแล้ว ยังเล่นเกมกันสุดมันพิมรี่พาย เดิมพันด้วยความมั่นใจประกาศใครแพ้ออกจากวงการไปเลยห้ามขายของปิดเฟซ ห้ามร้องเพลงเล่นไปเล่นมาสุดท้ายพิมรี่พายแพ้ซะอย่างนั้น โดนทำให้ตกสระว่ายน้ำ และสุดท้ายจะกับเอมก็ไม่รอดถูกทำให้ตกสระว่ายน้ำทั้งแก๊ง เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews